ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม ว้าว ให้หมอดูขึ้น ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม อะไรนะ กดของขวัญนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาได้เลยค่ะ กดของขวัญนะคะ และพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาได้เลยค่ะ คุณเอ๊ะส่งของขวัญก่อนนะคะ ของขวัญมา1ชิ้นนะคะ1เหรียญก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ แต่ขอของขวัญคนละ1ชิ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์ชื่อและคำถาม เฉพาะเจาะจงมา1ข้อนะคะ คุณเอส่งของขวัญมาค่ะ เดี๋ยวอ่านให้นะคะ เดี๋ยวตอบให้นะคะ